ร้านหลังวังบริการรับทำอาหารกล่อง ชุดข้าวกล่องประหยัด ชุดสุดคุ้ม ออกแบบเมนูตามโจทย์ของลูกค้า อาหารกล่องครอบคลุมทั้งอาหารคาวและอาหารหวาน หลากหลายชนิด ให้เลือกสรรพร้อมเครื่องปรุงและอุปกรณ์ในการรับประทานอาหาร สร้างความอิ่มอร่อยได้อย่างสบายสบาย คัดสรรแต่วัตถุดิบชั้นเยี่ยม สดใหม่อยู่เสมอ และบรรจุภัณฑ์ที่สวยงาม สะดวกต่อการใช้งาน จึงมั่นใจได้ว่ากระบวนการผลิตนั้นสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐาน อาหารทุกกล่องจึงรับประกันได้ว่าสะอาด อร่อย คุณภาพดี และด้วยเมนูที่มีให้ท่านเลือกสรรอย่างหลากหลายทำให้อาหารแต่ละมื้อของท่านได้เข้าถึงทุกรสชาติของอาหารและบริการส่งที่น่าประทับใจ เครื่องแน่น เนื้อแน่น ข้าวแน่น คุ้มค่า ร้านหลังวัง อิ่มอร่อยแบบมีรสนิยม